สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ พี่ โจโฉ ถามมาอีกละ เอ้ยคุณเต๋าอยากดูหน้าเตาคุณเต๋าเป็นยังไงผมเคยทำคลิปให้ดูนะว่าตอนตอนที่ผมแนะนำโจโฉว่าผมทำแล้วผมประสบประสบผลสำเร็จอ่ะ วิธีการทำก๋วยเตี๋ยวทำยังไงผมผมแนะนำพี่โจโฉไปแล้วทีนี้มีคนดูผมน่าจะเป็นล้านแหละ ไลค์ไลค์น่าจะเป็นล้านแล้วก็แชร์แชร์รู้สึกว่าจะหมื่นกว่ากว่าหมื่นเจ็ดแล้วครับตอนเนี้ยแล้วอยากจะบอกอีกนิดนึง มาพี่โจโฉพี่โจโฉมาดูหน้าเตาผมอยากดูว่ามันเป็นยังไงถามผมมาบอกว่าถาดใส่เนื้อทำยังไงคุณเต๋า เอาเดินเข้ามาใกล้ผมจะพาดูเดินเข้ามาถาดใส่เนื้อผมจะแนะนำเพื่อนๆนะมือใหม่คนที่จะขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันหาซื้อมีไหมมันไม่มีครับต้องทำเอง ไปสั่งไปสั่งร้านสแตนเลสเขา อ่าสั่งร้านสแตนเลสเข้ามานะครับมันจะเป็นถาดลักษณะแบบนี้ใส่เนื้อ แล้วทีนี้ มันจะมีรูเป็นรังผึ้งแบบเนี้ยครับเป็นรังผึ้งแบบเนี้ย แล้วทีนี้ความร้อนมันจะดันขึ้นมาความร้อนจากเนื้อเนี่ยมันจะทำดันขึ้นมาจะทำให้เนื้อไม่เป็นไข จะทำให้เนื้อไม่เป็นไขแล้วเวลา เวลาเราเราเอาน้ำซุปราดไปเงี้ย ครับมันก็จะไหลลงตรงนี้เห็นไหมมันจะไหลลงตรงนี้ครับ ลองสังเกตดูนะครับน้ำน้ำซุปราดเงี้ย คือตรงนี้มันจะเป็นรังผึ้ง รังผึ้ง มันยกได้นะ ดูนะโจโฉดูนะพี่โจโฉดูนะมันยกได้นะครับมันเป็นลักษณะแบบนี้ ครับผมเห็นไหมเป็นแบบนี้ มันจะมีรูสำหรับน้ำร้อนลงไปอยู่ ไปให้ร้านสแตนเลสเขาทำให้แล้วก็ให้เขาวัดปากหม้อเราก็ทำหน้าเตาอ่ะหน้าเตาผมนะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะผมขายก๋วยเตี๋ยวแต่ผมไม่มีตู้ก๋วยเตี๋ยว ผมเอาความอร่อยออกไปขายผมเอาคุณภาพออกไปขาย นะเพื่อนๆที่จะเปิดร้านใหม่ผมแนะนำนิดนึงว่าอย่าเพิ่งไปซื้ออะไรเยอะแยะเลยให้ลองหัดทำก่อนลองทำก่อน น้ำซุปเราอร่อยไหมก๋วยเตี๋ยวเราอร่อยไหมถ้าอร่อยเนี่ยมันจะขายได้ถ้าไม่อร่อยแล้วคุณลงทุนแบบโอ้โหหรูหราผมบอกได้ว่ามีสิทธิ์เจ๊งได้ ดูมาดูหม้อหม้อเนื้อตุ๋นผมแล้วผมใช้หม้อไฟฟ้านี่แหละ ซึ่งซึ่งหม้อไฟฟ้าหุงข้าวเราเนี่ยแหละผมใช้แบบนี้แล้วผมก็ตุ๋นผมไปตุ๋นอยู่หลังบ้านก่อนนะพอตุ๋นเสร็จผมก็จะมาใส่ในหม้อนี้ผมก็เปิดไฟเวฟเวฟไปเรื่อยๆนะเข้ามาดูเนื้อเนื้อเปื่อยเนี่ยมันจะมันจะนุ่มมันจะหอมนะครับแต่เนี้ย มันจะอร่อย น้ำกับเนื้อให้มันแบบขลุกขลิกขลุกขลิกกันอยู่เนี่ยแล้วความหวานความหอมของซอสของเครื่องเทศมันจะซึมเข้าไปในตัวเนื้อเนี่ยจะทำให้เนื้อตุ๋นนี่อร่อยตัวนี้แหละคือพระเอกเลยแหละในร้านก๋วยเตี๋ยวผมเนี่ยตัวเนี้ยคือหม้อหม้อเนื้อเปื่อย อ่ะมาดูทีนี้ โจโฉดูนะ เวลาลูกค้ามาเยอะๆเราสามารถที่จะเอาเงินเขาทันมีให้ชงได้สองคนอ้าวผมชงฝั่งนี้ อ้าวฝั่งนี้เพื่อนชงน้องชงเมียชงลูกชงหลานชงคือมันชงได้สองคนไง เข้าใจป่ะทำได้สองคนเวลาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยลวกลวกลวกเส้นก็แป๊บเดียวก็ไปแล้วได้เงินเขาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนอาหารตามสั่งต้องมานั่งผัดผัดทอดทอดครับพยายามจัด จัดทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ข้างๆเอวเราเนี่ยจะหยิบถ้วยก็หยิบง่ายอ่าจะมาหยิบผักบุ้งฝั่งนี้อ่ามันก็ง่ายคือคือทำให้มันอยู่ใกล้ๆเอวเราเนี่ยเนี่ย เราเคลื่อนไปเคลื่อนมาไม่ต้องเคลื่อนไปไกลทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่หน้าเตาให้อยู่ใกล้ๆมือเรา ตู้ก๋วยเตี๋ยวผมไม่มีเลยไม่จำเป็นเลยนะ นะเพื่อนๆที่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวใหม่ลองดูครับลองดูผมมีซอสให้ไปทดลองดูซอสตัวเนี้ยลองดูครับจบที่ขวดเดียวจริงๆแน่นอนคนขายก๋วยเตี๋ยวต้องมีอะไรบ้าง ใส่ไปนี่หนึ่งแหละขาดไม่ได้เลยคือน้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บเอยหรือว่าจะเป็นพวกน้ำตาลกรวดเอย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำกระเทียมดองครับไม่ต้องไปหาซื้อแล้วซื้อขวดนี้จบเลย ครับอยู่ในนี้มันมีหมดแล้วแล้วมีแต่ของดีๆด้วยที่ใส่ไปอย่าลืมนะครับน้ำตาลปี๊บก็มีทั้งขนาดเกรด A เกรด B เหมือนกัน น้ำกระเทียมดองเหมือนกันจะมีทั้งทั้งของของดีกับของไม่ดี ดีกับของไม่ดียังไงคือของดีมันแพงอ่ะง่ายราคามันสูงอ่ะ จริงๆเหมือนน้ำมันหอยนะเอาน้ำมันหอยมาผัดกะเพราดูถ้าเอาน้ำมันหอยของแบบราคาเกรดต่ำๆกับของสูงๆมาผัดผิดกันความอร่อยมันผิดกันจริงๆอันนี้เหมือนกันครับขวดนี้เท่าไหร่คุณเต๋าขวดขวดนี้สามร้อยบาท ขวดนี้เท่าไหร่ขวดนี้แปดสิบบาทครับทำน้ำซุปได้เท่าไหร่ผมบอกไปในคลิปหลายรอบแล้วมีเครื่องเทศด้วยชุดหนึ่งห้าสิบบาทลองสั่งดูตอนนี้แถมอยู่เครื่องเทศแถมอยู่นะแถมปีใหม่อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้ว สามสี่ วันเนี่ยนะโจโฉลองดู มีถาดแบบนี้ไปสั่งเอาร้านเตนเลสเขาจะเขาทำให้ได้ไม่ยากหรอก มือใหม่อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรเยอะให้ดูคลิปผมก่อน ดูคลิปแล้วก็ลองสั่งซอสไปลองทำดูให้เอาความอร่อยไปขาย ให้เอาคุณภาพออกไปขาย คุณจะเป็นร้านใหญ่โตคุณก็เจ๊งได้ถ้าคุณไม่มีจุดจะไม่มีความอร่อย ครับไม่มีคุณภาพ ผมต่อให้คุณมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่เหลือละหมดเหมือนกันอ่ะเขาไม่มากินคุณหรอกรอบสองรอบสามถ้าไม่อร่อยครับก๋วยเตี๋ยวซดน้ำซุปต้องให้ทีเด็ด ต้องให้ทีเด็ดจริงๆซดน้ำซุปนะครับโจโฉบอกว่าเฮ้ยอร่อยเว้ยแต่ดูหน้าเตายังไงผมทำให้โจโฉดูแล้วครับลองมาดูนะโจโฉดูนะลองทำดูไปสั่งร้านแตนเลสเขาครับความร้อนมันจะดันขึ้นมาจะทำให้เนื้อเราไม่เป็นไข ครับนะโอเคมีคลิปดีๆมาแนะนำโจโฉเพื่อนๆครับที่ติดตามขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆสวัสดีครับขายของก่อนบ๊ายบาย